ความสำคัญและความประเสริฐของซูเราะห์บากอเราะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสุดท้ายของซูเราะห์บากอเราะห์นะครับสองอายะห์สุดท้ายเนี่ยนะครับหะดีษบทหนึ่งรายงานจากอบูมัสอูดได้กล่าวว่ากอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันกอรอ บิลอายะตัยนิมินอาคิริ ซูเราะติลบะกอเราะติฟีไลละติลละกะฟะตาฮูนะครับเป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีหะดีษซอฮีฮ์นะครับได้บอกว่านบีได้บอกว่าใครที่อ่านสองโองการสุดท้ายก็คืออามานะรอซูลนี่แหละครับพี่น้องไปเปิดดูได้เลยหลัง สุดท้ายของอายะซูเราะห์อัลบะกอเราะห์อ่านสองอายะสุดท้ายเนี่ย นะครับในคืนนั้นเนี่ยเท่ากับว่าเป็นการเพียงพอแล้วนะครับนั่นหมายความว่าอิหม่ามนะวะวีได้ให้ความหมายว่ามันเทียบเท่ากับว่าเขาเนี่ยได้ยืนละหมาดทั้งคืนหรือมันสามารถที่จะคุ้มครองเขาให้พ้นจากชัยฏอนและให้พ้นจาก ภัยอันตรายต่างๆมากมายที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นมาจากชัยฏอนมารร้ายพวกไสยศาสตร์ต่างๆพวกเล่นของนะครับแล้วก็ ภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวเขาเนี่ยภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวเขาเนี่ยก็สามารถที่จะ อัลลอฮฺตะอาลาก็จะคุ้มครองเขาจากการอ่านซูเราะห์บะกอเราะห์นี้นะครับคำว่าคำว่าลาฟะตาฮูเนี่ยอิหม่ามอิบนุฮะญัรบอกว่ามันหมายถึงการครอบคลุมไปถึงสองอย่างด้วยกันและอีกอีกอันหนึ่งอีกบทหนึ่งได้กล่าวว่ามันกอรอคอติมานบะกอเราะห์อัจซาอัตอันฮุกิยามไลละนะครับการอ่านช่วงท้ายของบะกอเราะห์เนี่ยมันเพียงพอแล้วที่เขานั้นจะจะไม่ต้องลุกขึ้นละหมาดในยามค่ำคืนนั่นหมายถึงว่าความสำคัญและอยากจะให้ท่านพี่น้องเนี่ยได้รักษาการอ่านอัลกุรอานโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงท้ายของซูเราะห์บะกอเราะห์บะกอเราะห์เนี่ยเป็นซูเราะห์ที่ยาวที่สุดในอัลกุรอานนะครับต่อหลังจากที่มีฟาติฮะห์และก็บะกอเราะห์นั่นเองนะครับก็เป็นหนึ่งในบท คำอ่านที่เป็นอัลกุรอานที่อยากจะให้ท่านพี่น้องพยายามอ่านกันทุกวันนะครับ